ไปไหนวะแป้ง
มีอะไรก็เคลียร์กันไปเลย
นี่คุณเล่าอะไรให้พีมฟัง เรื่องบ้าๆที่ฉันพูดเมื่อวานน่ะมันไม่จริง
เล่าอะไร อ๋อเรื่องที่คุณบอกว่าคุณไม่ขึ้นเตียงใครง่ายๆเหรอ
แล้วจะพูดทำไมเล่า
ก็ผมไม่ได้เล่า ผมไม่เคยคิดอะไรเกินเลยกับคุณเลยนะผมสาบานได้
ไม่ เราคงต้องอยู่ห่างๆกันสักพักแล้วล่ะค่ะ พีมริต้าจะย้ายมาอยู่กับพีมที่นี่
ไม่ได้ เพราะผมไม่โสดอีกต่อไปแล้ว แล้วก็คุณสองคนก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันมากนอกจากกลัวเรื่องที่ยังไม่เกิดขึ้น ต่อไป ก็ปล่อยให้ทุกอย่างเป็นตามธรรมชาติ ถ้ารักกันจริง ก็แค่เปิดใจคุยกันก็พอ
ได้ยินไหม ปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติ
แล้วคุณได้ยินไหม มีอะไรเนี่ยก็เปิดใจคุยกันอะ
นี่อะไรกันดีคะ
หวาน มาได้จังหวะพอดีเลย มาเล่นกีฬากระชับมิตรกันดีกว่า
งั้นเรามาเล่นลิงชิงบอลกันไหม
เล่นไงอะ
อย่าบอกนะว่าคุณไม่รู้จักลิงชิงบอลน่ะ
เอ้าแล้วมันใช่กีฬาไหมล่ะ
มา
นี่ อย่าแย่งบอลเด็กค่ะ
เฮ้ย อย่าไปกลัว
กลัวอะไรคะพี่โชติเร็วๆสิคะรีบแย่งบอลมา
ลิต้าครับ
อ้าวเดี๋ยวนี้ตีซีคุณลิต้าหายไปไหนแล้ววะ
ก็ไหนๆเราก็เป็นแฟนกันแล้วอ่ะงั้นผมไม่เกรงใจแล้วกันเนาะ
ไอ้หวาน
โยนเลย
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 แอบไปแล้วนะ
มันไหว
บอกตั้งกี่ครั้งว่าให้พอและจะไม่ยอมกลับไปรักบอกตั้งกี่ครั้ง